สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง SP Max High นะคะ วันนี้ก็มีมาแนะนำอีกหนึ่งคันเป็น Toyota Vigo เข้ามาเปลี่ยนยาง เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่าเป็นยางยี่ห้ออะไรค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นยางที่จะใส่กับ Toyota Vigo นะคะ เป็นยาง Bridgestone รุ่น Dueler AT001 นะคะ ไซส์ 265/70 R16 ลวดลายยางเป็นยางดอกใหญ่นะคะ เหมาะกับลูกค้าสายลุยหรือจะวิ่งบนถนนทั่วไปก็ดีค่ะ ลูกค้าท่านอื่นที่สนใจก็สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 02-459-4626 หรือทักแฟนเพจได้เลยค่ะสำหรับ Toyota Vigo ที่เข้ามาเปลี่ยนยางก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทางร้านได้แนะนำเป็นยาง Bridgestone รุ่น AT001 นะคะ เป็นยางตัวหนังสือสีขาวนะคะ ด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งจะเป็นสีดำเหมาะกับลูกค้าสายออฟโรดนะคะ ตัวนี้ทางร้านแนะนำเลย ไซส์ 265/70 R16 นะคะ ลูกค้าท่านอื่นสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 02-459-4626 หรือทักแฟนเพจได้เลยนะคะ คลิปนี้ทางร้านต้องขอขอบคุณลูกค้า Toyota Vigo มาก ๆ ที่เลือกใช้บริการร้าน SP Max สวัสดีค่ะ